มีช่างมาตัดต้นไม้ พอตัดต้นไม้ล้มลงมา แล้วกิ่งต้นไม้เขาหักหล่นใส่ แตกหมดเลย เดี๋ยวผมจะใช้ทำอะไร เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ
สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับแผงโซลาร์เซลล์เรา ที่เราเก็บมาจากที่เขาหัก ก่อนเราจะนำไปใช้ประโยชน์ เรามาล้างขัดแผงโซลาร์เซลล์เราก่อนนะครับ แผงโซลาร์เซลล์เรา เวลาเราใช้งานไปนานๆตากแดดตากฝนสภาพก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นตะปุ่มตะป่ำ เป็นโคลน เกาะแน่นล้างไม่ออกครับ เราสามารถ จัดการให้แผ่นโซลาร์เซลล์เรากลับมาใช้งานรับแสงได้ดีเหมือนเดิม เดี๋ยวไปรับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ อุปกรณ์ของผมที่จะทำสะอาดแผงโซลาร์เซลล์ก็มีน้ำส้มสายชู กระดาษทิชชู่ กระดาษทรายแบบละเอียด กระดาษทรายแบบหยาบ ขั้นตอนแรกเลยนะครับแล้วก็เทน้ำส้มสายชูเรา ลงไป ในแผ่น ของโซลาร์เซลล์เลยครับ เทลงไป พอเทลงไปได้แบบนี้ เราก็กระดาษทิชชู่เรา ท้ายทั่วของแผ่น โซลาร์เซลล์นะครับ แล้วเราก็ทิ้งไว้10 นาที พอเราทิ้งครบ10 นาที เราก็เตรียมกระดาษทรายเบอร์หยาบมาเลยนะครับ เอากระดาษทรายมาขัด แล้วผมจะขัดให้ดูนะครับ ว่าออกไหม เห็นไหมครับ เราขัดก็ออกใสเลยนะครับ ทีนี้แผ่นโซลาร์เซลล์เราก็จะรับแสงพระอาทิตย์ ได้เหมือนเดิม แล้วก็ขัดให้ทั่ว ของแผ่นโซลาร์เซลล์เราเลยนะครับ พอเราขัดได้แบบนี้แล้ว เราอย่าเพิ่ง ล้างออกนะครับ เราเอากระดาษทรายแบบละเอียด ขัดต่อ ขัดลงไปที่แผ่น เราก็มาขัดเลย พอเราขัดออกได้แบบนี้นะครับ เราเอากระดาษทิชชู่ เช็ดดูก่อนว่าตรงไหนที่เรายังขัดไม่หมดนะครับ เราทำสะอาดแผงโซลาร์เซลล์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็นำฟองน้ำใส่น้ำยาล้างจานมาขัดได้เลยครับ แล้วก็ถู ล้าง แผ่นโซลาร์เซลล์เราได้เลยครับ ผมก็ทำสะอาดแผ่นโซลาร์เซลล์เสร็จแล้วนะครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ